วันนี้นะครับ ก็จะพา FC ทุกท่านนะครับ มาจมรันนะครับ ปักษ์ใต้ของผมเรียกว่าจมรันนะครับ โดยการมีกระบอกรันแบบนี้นะครับ แล้วก็มีเหยื่อใส่เหยื่อเข้าไปนะครับ เราจะมาดักปลาไหลกันนะครับ โดยวันนี้นะครับผมก็จะมาดักในบริเวณสวนนะครับ ใกล้ๆกับที่ผมปลูกต้นไม้ไว้นะครับ ทีนี้เราจะมาดูเหยื่อครับ เหยื่อที่เราจะใช้ในการดักปลาไหลวันนี้นะครับ ก็จะเป็นปลาย่างครับ ก็จะเป็นปลาย่างครับ ปลาที่ผมหาได้ในพื้นที่นะครับ ก็อาจจะไม่เยอะมากนะครับ กับบั้งรันที่มีทั้งหมดนะครับ ก็วันนี้อยู่ที่ประมาณ 20 ลูกนะครับ 20 ลูก เดี๋ยวไงเรามาเตรียมเหยื่อนะครับ สำหรับใส่บั้งรันกันครับผม นะครับ ทีนี้เราก็เตรียมเหยื่อไว้แบบนี้นะครับ อาจจะไม่เยอะนะครับ เพราะว่าผมได้เหยื่อมาน้อยนะครับ แล้วก็บั้งรันผมก็หลายลูกอยู่ ก็ต้องแบ่งให้มันเท่าๆกันนะครับ ก็เพื่อจะได้ใส่นะครับ วิธีการใส่ก็ง่ายๆแล้วครับ ไม่มีอะไรยาก ปลามาครับ ก็เอาแค่มาใส่ไว้ แค่นี้ครับ แค่นี้ครับ ก็ไม่มีอะไรยาก ก็ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ แต่ลูก เอาแค่พอประมาณนะครับ ก็เดี๋ยวจะมารอดูกันนะครับ ว่าตอนไปเก็บบั้งรันนะครับ เราจะได้ปลาไหลกันบ้างหรือเปล่า หรือจะได้เยอะหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกัน เดี๋ยวตามไปดูตอนวางบั้งรันอีกทีนึงครับผม นะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่นะครับ ที่เราจะมาจมบั้งรันแล้วนะครับ ค่อนข้างรกเลยนะครับผม ผมจะวางไว้นี้ทั้งหมด 20 ลูกเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูหมายกันนะครับ เดี๋ยวเราจะวางลูกแรกแล้วก็จะมาดูหมายกันเลย เดี๋ยวเราจะมาดูหมายนะครับ ที่ผมใช้วางบั้งรันนะครับ ที่ยังไงที่ผมจะวางบั้งรันนะครับ เราจะได้ตัวหรือเปล่าเราต้องมาลุ้นตอนเก็บพรุ่งนี้ตอนเย็นนะครับ แต่ว่าเราจะมาดูหมาย จะวางลูกแรกกันก่อนนะครับ น้ำไม่เยอะนะครับ สังเกตได้ ประมาณรองเท้าบูทเอาไม้ที่ผมจะวางก็จะเป็นที่โล่งๆหน่อยครับ เหมือนหมายนี้นะครับ ส่วนใหญ่นะครับ ถ้าหมายแบบนี้ปลาตัวใหญ่ก็จะอยู่นะครับ จะเจอปลาตัวใหญ่ๆเดี๋ยวเราหาที่ จะวางนะครับ ครับการวางบั้งรันนะครับ ก็ต้องหัน ต้องดูทิศทางน้ำนิดนึงพูดง่ายๆนะครับ เราต้องดูทิศทางน้ำนิดนึง ผมจะวางแอบแบบนี้นะครับ ครับ นะครับลูกแรกวางไว้นะครับ ก็จะดูทิศทางน้ำนิดนึงนะครับ น้ำมันจะไหลไปโน้นนะครับ ก็จะทำให้กลิ่นเหยื่อออกจากปากกระบอกรันนะครับ ปลาก็จะได้กลิ่นก็จะเข้ามาเข้ารันนะครับ น้ำมันจะไหลไปโน้นครับ เดี๋ยวเราไปวางลูกที่สองกันต่อครับ ทุลักทุเลพอดู ลูกที่สองผมก็จะวางเป็นป่ากกนะครับ มีต้นกกที่ไม่แน่นจนเกินไปนะครับ ส่วนใหญ่ตัวใหญ่มันก็จะชอบอยู่ที่แบบนี้นะครับ ก็ ใช้มือนะครับเปิดช่องมันหน่อยนึง ช่องหน่อยนึง ให้สามารถเสียบกระบอกลงไปได้นะครับ แล้วก็ ลิงให้เหยื่อลงไปข้างล่างนะครับ ก็เสียบไปเลยครับผม แค่นี้ก็ได้แล้วครับ เดี๋ยวเราไปดักลูกอื่นกันต่อนะครับ เดี๋ยวยังไงมาดูตอนเสร็จอีกทีนะครับผม
ครับผมหลังจากเมื่อวานนะครับที่เราได้ไปจมรัน กันในบริเวณนาพื้นที่ใกล้ๆสวนของผมนะครับ วันนี้ก็ประมาณ 5:30 กว่าๆแล้วนะครับผมกลับมาจากทำงาน ก็จะไปดูกันนะครับว่ามันจะได้ตัวกันบ้างหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับผม
นี่นะครับ พื้นที่ที่ผมจมรันไว้นะครับผม เดี๋ยวเราจะไล่เก็บกันนะครับ ก็ค่อนข้างเป็นลกใช้ได้เหมือนกันครับ ก็หวังว่าจะจำได้ทั้งหมดนะครับ20 ลูก เราไล่เก็บกันไปเรื่อยๆครับผม
อ๋อครับ มันมีลูกนึงนะครับ ไปดูว่าได้ตัวหรือเปล่า โอ้มีครับเอาหนักอยู่โอ้เห็นไหมครับ นั่น ได้ตัวอยู่ครับได้ตัวอยู่ ไปดูลูกต่อไปกันครับ ค่อนข้างรกมากเลยครับ ที่สำคัญผมกลัวว่าจะจำไม่ได้ วางไว้ตรงไหนบ้างนะครับ เมื่อวานรีบมา เลยกลัวว่าจะจำที่ผิดถูก จำที่ไอ้ถูกหรือเปล่า ขอหาก่อนนะครับ กลัวว่าจะจำที่ไม่ได้ ถ้าจำไม่ได้นี่ ต้องกลับมาใหม่อีกรอบมันแย่เลยนะ เจอแล้วครับตรงนี้มีหนึ่งลูก นี่ครับ ดูครับได้ตัวหรือเปล่า โอ้หนักอยู่ครับ น่าจะได้ตัวอยู่ครับ ได้ตัวอยู่ ไม่เห็นนะครับ แต่ว่ามีตัวอยู่มีตัวอยู่ ดูต่อไปกันครับ ตัวใกล้ๆกันเลยครับ วางไว้ใกล้ๆกันเลย ดูนะครับมันจะมีตัวหรือเปล่า เอ้ย ลูกนี้ไม่มีตัวนะครับ ไม่มีตัว ตรงนี้รู้สึกว่าจะมีลูกนึงนะครับ รู้สึกว่ามันจะมีอีกหนึ่งลูกตรงไหนเอ่ย โน่นครับอยู่โน่นครับ ไปดูนะครับว่าจะได้ตัวหรือเปล่า โอ้ไม่น่าจะมีครับ ไม่มีตัวนะครับอันนี้ เดี๋ยวจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปดูสรุปทีเดียวแล้วกันนะครับ พอดีผมเริ่มถือลำบากแล้วมันหลายลูกแล้ว ครับหลังจากที่เราไป ดูบั้งรันมานะครับ ทีนี้เราก็มาดูปลานะครับว่าได้กันสักกี่ตัวเท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยวไงมาดูนะครับ จาก 20 ลูกนะครับ เราก็ได้มา 9 ลูกนะครับ เดี๋ยวมาดูขนาดของปลากันนะครับ มืดจังเลย น่าจะใหญ่อยู่ครับ
มีไหม
โอ้โห
เก็บมายังพ่อ
โคตรใหญ่เลยครับตัวนี้ โอ้ย มองไม่เห็นครับ เพนมาถือหน่อยนี่มองไม่เห็นเลย
ถืออะไร
ถือกล้องถ่ายให้หน่อย ดูที่ปลาไปเพนดูนะครับ หลังจากที่ไป เก็บบั้งรันมานะครับ ทีนี้ก็มาดูปลาที่ได้นะครับ วันนี้จาก 20 ลูกนะครับ เราก็ได้มา 9 ลูกนะครับทั้งหมด ก็เมื่อกี้ใส่ลงไป2 ลูกนะครับ ก็ไซส์สวยๆนะครับ ค่อนข้างจะสวยมากด้วยซ้ำไปนะครับ ครับดูลูกต่อไปนะครับผม ปุ๊บปุ๊บอู้ตรงนี้2 ตัวแล้วครับ ใช้ได้เลย ตรงนี้ก็มีครับแต่น่าจะไม่ใหญ่นะครับ โอ้ตายนะครับตัวนี้ โอ้มีตายด้วย โอ้นี่ก็ค่อนข้างหนักครับตัวนี้ก็น่าจะไซส์ใช้ได้อยู่ โอ้โห โคตรใหญ่อีกตัวนึงครับ อือหือ โอ้ไซส์ใหญ่หลายตัวครับ นี่ก็มีนะครับ โอ้โหนี่ก็ใช้ได้ ดูนะครับ มี3 ลูก ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับ เดิน หมดแล้วครับ มีอีก2 ลูกนะครับผม โอ้ ตรงนี้ทำไม โอ้มันเป็นแผลนะครับ เอาไว้เลี้ยงไว้ก่อนแล้วก็มีอีกลูกนึงครับ ตัวนี้จากน้ำหนักก็น่าจะใหญ่อยู่ ปุ๊บ โอ้2 ตัวครับลูกนี้ ตัวนี้ตายหรือเปล่าไม่ตายนะครับ แล้วก็มีลูกหนึ่งที่ตายนะโอ้ย มันวิ่งอะครับมันวิ่ง ตัวมันผมใส่ได้นะครับตรงนี้ก็เสียดายมันตายครับ
ขึ้นต่อ
โอ้ย มันดูที่สว่างสว่างนะครับ
พ่อไปอยู่ตรงนี้
โอ้ยดูครับ ไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
ส่งไปดิ ตายเลย
ตาย2 ตัวนะครับ
มันคืออะไร
ผมลั่น
เห็นได้เยอะโอ้ยพ่อเท่าเรา เตบเลย
แม่เสียงดัง
ก็สรุปนะครับวันนี้ก็น่าจะได้สัก 2-3 กิโลได้ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับสำหรับการจมบังหลานรอบนี้นะครับ
มันตัด
โอ้โหดูครับเหลือง นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแค่นี้ก่อนนะครับผม
พ่อโชว์ที่ทำหน้าปก
สวัสดีครับโชว์ยังไง
ตัวกิโลได้นะ
โชว์แบบโชว์ปลาสองอันเดี๋ยวลูกไปเก็บเอา ยิ้ม
ค่อนข้างใหญ่ครับ
โอเคเอาได้นะ
สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ